สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับคุณครูมิ้นค่ะ แล้วก็คุณครูกล้วยแขกค่ะ เราจะมาทำกิจกรรมบริหารสมองด้วยสองมือกันนะคะ กิจกรรมบริหารสมองด้วยสองมือของเราในวันนี้นะคะ จะประกอบกับคำคล้องจองค่ะ ชื่อคำคล้องจองของเรานะคะ ชื่อว่าเจ้ามดน้อยค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาทำพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ เจ้ามดตัวน้อย ค่อยๆทำรัง ทำงานเช้าค่ำ ขยันขันแข็ง จากรังเล็กๆ กลายเป็นรังใหญ่ อยู่อย่างสุขใจ ในรังนั้นเอ่ย อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ เจ้ามดตัวน้อย ค่อยๆทำรัง ทำงานเช้าค่ำ ขยันขันแข็ง จากรังเล็กๆ กลายเป็นรังใหญ่ อยู่อย่างสุขใจ ในรังนั้นเอ่ย เด็กๆพอทำกันได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามาทำพร้อมกันสองรอบนะคะ ติดกันเลยนะคะเด็กๆ เจ้ามดตัวน้อย ค่อยๆทำรัง ทำงานเช้าค่ำ ขยันขันแข็ง จากรังเล็กๆ กลายเป็นรังใหญ่ อยู่อย่างสุขใจ ในรังนั้นเอ่ย เจ้ามดตัวน้อย ค่อยๆทำรัง ทำงานเช้าค่ำ ขยันขันแข็ง จากรังเล็กๆ กลายเป็นรังใหญ่ อยู่อย่างสุขใจ ในรังนั้นเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมาทิ้งทวนให้เด็กอีกหนึ่งครั้งนะคะ ครั้งนี้นะคะ คุณครูจะเร่งจังหวะให้เร็วขึ้นนะคะ เจ้ามดตัวน้อย ค่อยๆทำรัง ทำงานเช้าค่ำ ขยันขันแข็ง จากรังเล็กๆ กลายเป็นรังใหญ่ อยู่อย่างสุขใจ ในรังนั้นเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมบริหารสมองด้วยสองมือ มาฝากให้กับเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย